สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอากาศในสวีเดนนะคะ มันสิเริ่มใกล้แล้วค่ะ อีกเดือนสองเดือนก็จะหมดหน้าหนาวละ จะเริ่มเข้าฮ้อน หิมะกำลังละลายแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังมาเฮ็ดบ้านอีกหลังนึงนะคะ นี่แหละ คนอีสานนั่นน่ะ สวีเดนทำมาหากินคือกันค่ะ มีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ด เนี่ยหมู่บ้านหนึ่งค่ะ กำลังมาตัดไม้ทำความสะอาด ทำสวนค่ะ กำลังสินี่ ดอกไม้ก็กำลังสิขึ้น สิพาเบิ่งดอกไม้เกิดใต้หิมะเด้อค่ะ โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ เนี่ย ดอกแบบนี้แหละ เนี่ยขาวๆ เนี่ย เนี่ยค่ะ พอมันสิเข้าหน้าร้อน อากาศเริ่มร้อน มันก็เริ่มโผล่ขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ธรรมชาติเด้อค่ะ ขึ้นทุกปีค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านฝรั่งก็คือกันกับบ้านเฮา กำลังเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ค่ะมื้อนี้ นี่แหละชีวิตลูกอีสาน ไปอยู่ไสก็บ่ตายค่ะ เฮ็ดได้หมด อันนี้ก็หญ้ามอสเด้อค่ะนี่ กำลังกวาดกองอยู่นี่ หญ้ามอสค่ะ นี่หญ้ามอส สิเอาหญ้ามอสไปถิ่ม เพราะหญ้ามอสมันหลายโพด นี่ค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ส่ำนี้ละค่ะ จั่งใดก็จั่งมาเบิ่งกันใหม่ว่า งานต่อไปสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ บ้านหลังนี้สองชั้นเด้อค่ะ ใหญ่อยู่ งานหลายอยู่ค่ะ เนาะ ทำต่อไปเนาะ หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า อาชีพบ่รู้สิเฮ็ดหยังนะคะ เมืองนอกก็คือเมืองไทยนี่ล่ะค่ะ เอาไว้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ นันนาสตอรี่เนี่ยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ